สวัสดีค่ะ พบกับ Alpagie Senpai ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆวันนี้จะเห็นได้ว่า Alpagie ข้างหน้ารายการของเรานั้นเปลี่ยนเป็นสีม่วง ใช่แล้ว เพราะวันนี้เราจะมาแนะนำช่วงใหม่กัน ซึ่งก็คือช่วง Alpagie Review Alpagie Review คืออะไร Alpagie Review คือช่วงใหม่ที่แอมจะเอาของสะสมของแอมเนี่ยมาแกะกล่อง unbox ให้เพื่อนๆดูกัน ซึ่งเออก็จะมีทั้งของใหม่แล้วก็อาจจะเป็น ตัวเก่าๆที่ว่ายังไม่เคยอ่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่เคยเอาออกมาแกะดูเนาะแล้วก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนดูประกอบการตัดสินใจก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อ ซึ่งนี่แหละก็คือช่วงใหม่ Alpagie Review และที่แอมและ Alpagie แต่งตัวเป็นพนักงานบริษัทแบบนี้เพราะวันนี้เราจะมารีวิวทาดา เนนดรอยเบอร์หกร้อยสามสิบเก้า aoba suzukaze จากเรื่อง New Game ค่ะก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่าเรื่อง New Game เนี่ยเป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่เพิ่งเรียนจบแล้วก็เข้าไปทำงานในบริษัทผลิตเกมแล้วก็ได้มีประสบการณ์ต่างๆได้เจอรุ่นพี่ได้ทำเกมที่ตัวเองชอบนะคะ ตอนนี้เอ่อตอนนี้จบแล้วมีทั้งหมดสิบสองตอนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปตามหาดูได้นะคะชื่อเรื่องว่า New Game ค่ะคราวนี้เรากลับมาที่เนนโดรอยของเราอาโอบะจังของเราสาวน้อย twintail ผมสีม่วง ในชุดทำงาน หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างก็จะเป็นเขาก็จะมีหน้าตาของอาโอบะที่แบบเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยไว้นะคะข้างหลังก็จะเป็นภาพให้ดูว่าเอออาโอบะเนี่ยสามารถ acting เป็นภาพอะไรได้บ้างอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันโอเคค่ะ เราก็จะมาแกะกัน ในกล่องก็จะมีใบปิดอย่างนี้นะคะทาดา ก็จะมีวิธีการอธิบายนั่นแหละว่าแบบเออเล่นยังไงแล้วก็มี part อะไรบ้างมาให้แถมมาให้ที่มีมีมาในกล่องนะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้างในกัน ทาดา ข้างในกล่องจะเป็นหน้าตาแบบนี้คือมีอาโอบะจังแล้วก็มีแขนมีมือแล้วก็มี part เล็กๆน้อยๆนะคะมาเปลี่ยนมีหน้าสองหน้าแล้วก็มีฐานให้ข้างล่างแล้วก็มี part นั่งให้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะดูข้างในกัน อาโอบะจังจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทาดาเห็นไหมเออ เขาก็จะมีแต่คือ ผมบอบบางมากอ่ะอันนี้คือเป็นการ complain เบาๆนะ <laughs> ว่าผมเขาบอบบางมากคือมันจะโยกโยกอ่ะเราต้องแบบเซตดีๆมีหน้าสองหน้ามาให้ค่ะ นั่นคือหน้าร้องไห้กับหน้าโอ๊ะนะคะหน้าแบบโอ๊ะอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเราวางไว้ก่อน แล้วก็ มี part ก็จะเป็น part มือนะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นของที่แบบให้มา นี่อันนี้คือป้ายป้ายชื่อพนักงานบริษัท แล้วก็มี นี่จอยเกม อันเล็กจิ๋วมากจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เราจะมองเห็นไหมอะตาดาอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็มี part นั่ง อูอูอูพลาสติกเยอะมาก พัดนั่ง พัดนั่งนั่งยังไง อย่างนี้นี่เขาจะเอาไว้นั่งได้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราถ่ายเป็นรูปออกมาให้ดู แล้วก็มีฐานมาให้ ค่ะ และนี่ก็คือโอบะที่ตั้งขาตั้งเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทาดา แล้วเรากลับมาดูกันต่อ คราวนี้ก็จะเหลือมือ มือคู่นี้ก็จะเป็น เขาก็จะมีมือเพิ่มมาให้นะคะ คู่แรกก็จะเป็นคู่นี้ ที่เขาแบบเอาไว้กำมือนะ แล้วก็เป็นมือกำมือซ้ายขวา แล้วก็มือนี้นะ เขาจะเอาไว้กับแก้วน้ำ เขาก็จะไว้จับแบบอย่างนี้เดี๋ยวนะ จับให้ดู ซ้ายกับขวา นี่เขาจะจับแก้วน้ำไว้อย่างนี้ ดูดูนี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกมือนึงอีกคู่นึงก็จะเป็นแขนที่เขาเอาไว้จับจอยเกม นี่ก็เป็นมืออย่างนี้ แล้วก็มีขาอีกข้างนึง จะเป็นขาที่ โอ้หยิบยากแป๊บนึงนะ นี่ขาเขาจะเอาไว้ยกแบบต่อขึ้นอย่างเงี้ย เอาไว้เหมือนเหมือนในกล่องอะเนี่ยค่ะ ยกขาขึ้นอย่างนี้นะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพอะโอ้โอ้กอบก่อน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  อันนี้อีกอันนึงค่ะ จะเป็นคำพูดที่มาจากในมังงะเขานะคะ หมดแล้วในกล่องไม่มีแล้วมีเท่านี้ คือก็เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพ ฉะนั้นเดี๋ยวแอมจะเอาเอาเอาบะเนี่ยไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เราไปดูกันเลยทาดาค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Alpagie Review คลิปนี้อาจจะแบบว่ามีติดขัดอะไรบ้างเล็กน้อย เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำรีวิวนะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันต่อไปด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะไปติดตามดูรูปถ่ายเนนโดรอยของแอม ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ Facebook Fanpage The Nendoroid Story และหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดรับชมคลิปวิดีโอถัดๆไปของแอม ก็สามารถกด subscribe ได้ที่ช่อง Channel Alpagie Senpai สำหรับวันนี้เราแอมและ Alpagie ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย